ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3456 หรือเส้นทางโคกหม้อหนองกะดี เราจะพบกับรีสอร์ทบ้านไร่วรรัตน์ เป็นรีสอร์ทที่อยู่กลางทุ่งนา เลี้ยวเข้าไปก็จะเจอลานจอดรถ ซึ่งสามารถจอดรถได้หลายสิบคันนะครับ เราเดินเข้าไปเราจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ ไปลองลิ้มชิมรสกัน เราเดินตรงไปอีกหน่อยขวามือก็จะเป็นห้องน้ำไว้บริการให้กับแขกที่มาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูด้านในของรีสอร์ทจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปทางเส้นทางด้านหลังของรีสอร์ทครับ จะเจอห้องประชุมเล็กนะครับ ห้องน้ำภายนอกเจ็ดหลังนะครับ แล้วก็บ้านแรกที่เราจะพาไปชมนะครับ จะเป็นเรือนแฝดนะครับ เป็นบ้านไม้ดอกดาว ชื่อว่าเรือนนายหญิงนะครับ สองฝั่งก็จะเป็นที่พัก พักฝั่งละสามคนนะครับ มีซุ้ม มีระเบียงกลางให้นั่งวิวชิลๆกันนะครับ มุมตรงนี้นะครับ ถ้ามองจากด้านในออกไป ด้านนอกพักจะเป็นวิวท้องนานะครับ วิวท้องฟ้าสวยงาม เหมาะสำหรับพักผ่อนเลย เรือนพักหลังนี้เราตั้งชื่อว่าเรือนนายหญิงนะครับ จะเป็นบ้านแฝดทรงไทยสองฝั่ง ลำดับต่อไปเราจะพาไปเที่ยวชมห้องประชุมของเรากันนะครับ ห้องประชุมนี้จุได้ประมาณ 100 ท่านนะครับ ไปรองรับสำหรับงานเลี้ยงต่างๆนะครับ บริเวณสังสรรค์ เลี้ยงรุ่น เลี้ยงสัมมนาต่างๆนะครับ เชิญนะครับ ต่อไปเราจะพาเที่ยวชมบ้านพักเจ็ดหลังนะครับ มีชื่อเรียกหลากหลายกันไปนะครับ ทั้งชมนาถ พวงคาม เรือนมะลิ กาสะลองนะครับ เรือนแก้ว สายน้ำผึ้งนะครับ ชื่อเป็นผลไม้ทั้งนั้นเลยนะครับ เลยต่อไปนิดจะเป็นคลินิกแพทย์แผนจีนและรักษาโรคทั่วๆไปนะครับ เปิดบริการทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูบ้านกลางนานะครับ เลาะทางไปเนี่ยจะเป็นต้นผลไม้ทั้งสองฝั่งทางนะครับ ไปดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้านกลางนา บรรยากาศดีไหม ไปดูกันเลย บ้านกลางนาหลังนี้ตั้งอยู่ริมทุ่งนาเลยนะครับ ริมคลองจะมีสะพานข้าม บรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ 360 องศานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างบนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ข้างบนนี้ก็จะเป็นระเบียงกว้างๆ เอาไว้สูดอากาศกันเต็มที่เลยนะครับ กลางวันนี่ลมเย็นสบายๆนะครับ ผมมองเกือบๆ 360 องศาเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นห้องพักด้วยเหมือนกัน สามารถนั่งเล่นชิลๆได้เลย ปลูกอยู่ในสระน้ำนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นบ้านเจ้านายนะครับ บรรยากาศที่นี่นะครับ เต็มไปด้วยธรรมชาติ กลิ่นไอธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมขึ้นสะพานแรงอธิษฐานนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็เหมือนกันครับ รอบๆ มองมุมด้านซ้ายก็จะเป็นห้องประชุมเรือนพักต่างๆนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นกุ้งน้ำ ท้องนานะครับ บรรยากาศสดชื่น ไปเราไปกันต่อนะครับ ลงจากสะพานก็จะเป็นถนนสายชมพูพันทิพย์เดิมนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นสายชวนชมนะครับ ซ้ายมือจะเป็นบ้านริมน้ำนะครับ บรรยากาศที่นี่ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านอีกหลังนะครับ เป็นบ้านชื่อว่าบ้านเจ้าสัวนะครับ เป็นเรือนไทยขนาดกลางนะครับ มีชั้นเดียวต่ำๆนะครับ มีสองห้องนอนนะครับ มีระเบียงด้านหน้า มีระเบียงข้างนะครับ สวยงามครับ ทีนี้คือบรรยากาศบนบ้านริมน้ำนะครับ ผนังเราทำด้วยไม้สักทองเนาะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นลำคลอง มีสะพานชวนชมนะครับ ตอนนี้กำลังจะทำสะพานใหม่อีกหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อจะลงจากบ้านเรือนแฝกลงไปที่ ถนนสายชมพูพันทิพย์ลำดับต่อไปเรามาดูร้านกาแฟกันครับ อยู่ด้านหน้าของไร่รีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นทำด้วยไม้นะครับ ไม้ผสมกระจก เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันเนาะว่าเป็นยังไง ครับด้านบนนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ไม้ประกอบเองนะครับ เป็นไม้สนอัดนะครับ เป็นมุมต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็มไปด้วยตุ๊กตาที่สะสมมันไว้เนาะ มีตุ๊กตาหลากหลายเรซินนะครับ สวยงามร้านที่นี่เป็นร้านกาแฟสดนะครับ ภายในตกแต่งด้วยไม้สักนะครับ ก็เคาน์เตอร์จะเป็นไม้สนอัดนะครับ สะสมตุ๊กตาไว้นะครับ หลากหลายมากมายทั้งแก้วคริสตัลนะครับสวยๆเข้าไปดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังร้านกาแฟนี่ก็จะเห็นลำคลองนะเห็นทุ่งนาเห็นท้องฟ้า หรือที่เห็นไกลๆคือเขาหลวงนะครับเขตกั้นระหว่างนครสวรรค์กับอุทัยธานีนะครับ เห็นคลองยาวๆนะครับ ที่นี่ร้านเย็บป่า อันนี้คือบ้านไร่วลันรัตน์ครับรีสอร์ทกลางทุ่งนานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับแวะเวียนมาเยี่ยมกันได้นะครับ ที่บ้านไร่วลันรัตน์ ตั้งอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เป็นรีสอร์ท